ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในคลิปวันนี้เราจะมาสรุปไลฟ์ patch จาก Official ใน แพทช์ หนึ่งจุดสาม กันเลย ว่า patch หน้า หนึ่งจุดสาม เนี่ย เราจะได้เจอกับตัวละครอะไรบ้าง จะมีเนื้อเรื่องอะไร จะมีกิจกรรมอะไรให้เราได้เล่นบ้างทั้งหมดเลยแบบละเอียดฮะ ในคลิปคลิปนี้รับรองว่าครบถ้วนอย่างแน่นอนฮะ เหมือนเดิมไม่ให้การเสียเวลาเราไปดูกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่าเนาะ และก็สำหรับก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนเพื่อนฮะขอฝากร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card เอาไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกมฮะ Honkai Star Rail ให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกกว่าเติมเองมากๆเลยฮะ เพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลย ราคาแพ็คก็ตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้แล้วฮะ และก็ที่สำคัญเลยฮะ ทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะ ถูกปลอดภัยไม่มีการ refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางล่าง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ สำหรับในส่วนหัวข้อแรกเนี่ยผมพามาดูกันที่หัวข้อที่เป็นการอัปเดตแบบทั่วไปกันก่อนดีกว่าฮะ เริ่มกันที่อันแรกเลย เปิดมาด้วยคลิป preview แพทช์ หนึ่งจุดสาม ฮะ อันนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงามมากๆ มีการให้ดูถึงเนื้อเรื่อง แล้วก็มีการขายตัวละครตัวใหม่ทั้ง สาม ตัวละครด้วย ซึ่งส่วนตรงนี้ผมตัดมาให้ดูแบบคร่าวๆ สั้นๆ เท่านั้น ใครอยากดูแบบเต็มๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลย ทางช่องทาง Official นั่นเองฮะ แล้วก็ถัดมาหัวข้อต่อไปเลย เปิดกันด้วยตัวละครตัวใหม่ในแพทหน้าฮะ ก็คือตัวของ Dan Heng มังกรฮะ ตรงนี้เป็นตัวละคร ห้า ดาว สายจินตภาพฮะ แล้วก็เป็นทางด้านของผ่าทำลายล้างนั่นเองเนาะ ซึ่งตรงนี้ตัวของ Dan Heng มังกรเนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยได้เล่นแล้ว จากตัวของเนื้อเรื่องเนาะ มีการกด skill ใช้ skill point หนึ่งอัน สอง อัน สาม อัน คิดว่าตรงนี้ damage น่าจะค่อนข้างรุนแรงมาก เหมือนเดิมฮะ ผมจะมีคลิป preview ของตัวละคร Dan Heng มังกรอยู่แล้ว ยังไงก็สามารถกดติดตามรอเอาไว้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนตัวละครต่อไปเป็นตัวละครใหม่ ห้า ดาวเหมือนกันฮะ ก็คือตัวของ Fu xuan เนาะ Fu xuan ตรงนี้ฮะจะมาเป็นตัวละคร ห้า ดาวผาดอนุรักษ์ฮะ แล้วก็เป็นทางด้านของธาตุขวัญตามด้วย ซึ่งตรงนี้คร่าวๆฮะ skill เนี่ยน่าจะมีการแชร์ damage หรือว่ามีการลดดามงลด damage ฮะ หรือว่ามีการ heal ด้วย แล้วก็แอนิเมชัน skill ของน้อง Fu xuan เนี่ยบอกเลยว่าสวยงามมาก แล้วก็อลังการมากๆเนาะ ใครที่รอน้องอยู่ก็สามารถรอได้เลยเช่นเดียวกันฮะ เหมือนเดิมตัวละคร Fu xuan เนี่ยก็จะมีคลิป preview แบบเต็มมาให้เพื่อนๆอย่างแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตัวละครต่อไปเป็นตัวใหม่ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้เนี่ยจะมาเป็นทางด้านของตัวละครสี่ดาวเนาะ ก็คือทางด้านของน้อง Lynx นั่นเองฮะ น้อง Lynx เนี่ยจะมาเป็นด้านของผาดเฟื่องฟู และก็เป็นตัวละครธาตุควอนตัมอีกแล้วฮะ ใครที่รอทีมโมโนควอนตัมเนี่ย รับรองว่าตัวละครมาครบแล้ว มีทั้งตัว sup มีทั้งตัว damage แล้ว แล้วก็น้องเนี่ยมาเป็นหน้าของตัว heal เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถ heal เพื่อนได้ ulti ก็สามารถ heal หมูได้ฮะ แล้วก็มีการล้าง debuff ให้ทั้งทีมด้วย ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างดีมากเลยฮะ แล้วก็ตรงนี้มีการ heal แบบ overtime ด้วย ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละคร heal สี่ดาวที่ใช้งานได้ดีมากๆเลยเนาะในส่วนของน้อง Lynx นะฮะ แล้วก็ทางด้านต่อมาเราดูกันที่ตู้กาชา แล้วก็ทางด้านของตัว light cone อันใหม่เลยฮะ ซึ่งแน่นอน light cone อันแรกเลยฮะ มาเป็น light cone ประจำตัวของตัวละครด้านถึงมังกรฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้กาชามาคู่กันเลยกับตัวละครด้วยเนาะ และก็อีกอันนึงแน่นอนเป็น light cone ประจำตัวของตัวละคร Fu xuan ฮะ เหมือนกันจะมาพร้อมกันเลยกับตู้ตัวละครฮะ และก็ต่อไปหลายคนน่าจะรอตรงนี้อยู่ฮะ ก็คือตู้กาชาตัวละครสำหรับตัวละครที่จะมาเป็นตู้แรกเนาะก็คือตัวของด้านเหิงมังกรฮะ ใครเก็บพงเก็บเพชรรออยู่ก็ต้องคำนวณดีๆแล้วเนาะด้านเหิงมังกรเนี่ยจะมาก่อนเลย แล้วก็ตัวละครสี่ดาวฮะ มาเป็นตัวของยูกงแอสซ่าแล้วก็ตัวของมีนาฮะ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกบทอีเรรอนได้เช่นเดียวกันฮะ ในตู้ที่สองก็มาเป็นทางด้านของตัว Fu xuan เนาะ แล้วก็น้อง Lynx เนี่ยที่เป็นสีดาวตัวใหม่ฮะ อยู่ในตู้นี้ด้วย อีกสองตัวมาเป็นตัวละครฮุก แล้วก็เป็นตัวละครเปร่าฮะ เหมือนเดิมสามารถดองพงดองเพชรคำนวณเพชรดีๆ และก็เปิดตัวละครตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะฮะ และก็ทางด้านต่อมาเราดูกันที่เนื้อเรื่องกันบ้างดีกว่า เนื้อเรื่องเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องใหม่เข้ามาฮะ อยู่ที่หนึ่งฉากหรือว่าหนึ่งบทด้วยกัน น่าจะบทสองท้ายหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจฮะ เพื่อนๆก็รอไปติดตามกันได้เนาะ และนอกจากจะมีเนื้อเรื่องหลักฮะประจำแพทมาแล้ว เขาก็มีเนื้อเรื่องรองหรือว่าเนื้อเรื่องของตัวละครฮะมาถึงสี่ตัวละครด้วยกัน โดยจะแบ่งเป็นสองครึ่งนะฮะ ครึ่งแรกเนี่ยจะเป็นร่างของด้านเหิงมังกร แล้วก็เป็นตัวมีนาฮะ ส่วนครึ่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวละคร Lynx แล้วก็เป็นตัวละครลูก้านั่นเองเนาะ ก็เรียกได้ว่ามาเยอะเหมือนกันสำหรับในเรื่องของตัวละครนะฮะ แล้วก็ต่อไปอันนี้หัวข้อสุดท้ายของหมวดนี้แล้วฮะ ก็คือจะมี monster ตัวใหม่สองตัว แต่ที่จริงฮะมันก็คือ monster ตัวเก่านี่แหละ เอามาใช้เพื่อเป็นบอสฮะของอัพตัวละครด้านเหิงกับตัวละครฟูเสียนี่แหละ เพราะฉะนั้นใครจะฟาร์มรอก็ต้องไปฟาร์มใน patch หน้านั่นเองเนาะ แล้วก็สำหรับในหัวข้อหมวดต่อไปฮะ เรามาดูกันที่ทางด้านของกิจกรรมกันบ้าง ใน patch หน้าจะมีกิจอะไรบ้างฮะ เริ่มกันที่กิจแรกเลย อันนี้จะเป็นทางด้านของอีเวนต์หลักเลยฮะ เป็นรูปทางด้านของสู้ชางเนาะ คิดว่าน่าจะมีตัวของเนื้อเรื่องของสู้ชางที่เกี่ยวข้องฮะ เข้ามาในส่วนของตรงนี้ด้วย และก็ตรงนี้กิจนี้ฮะจะมีการเปิดแผนที่ใหม่ด้วย ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ชัวร์ฮะว่าแผนที่ตรงนี้มันจะอยู่ถาวรหรือว่ามันอยู่แค่เฉพาะในกิจกรรมหรือเปล่านะฮะ เพื่อนๆก็ต้องไปลองลุ้นเอาเนาะ ซึ่งตรงนี้ฮะมีการแจกของที่ดีมากเลย แจกเพชรด้วย แจกไปที่ ล็อกออฟ ของ relic ด้วย แล้วก็รางวัลใหญ่สำคัญเลยฮะ เขาแจกไปด้านของ วอลเปเปอร์ หน้าเมนูตอนที่เรากด เอ สี่ ฮะ ที่โทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ มันจะมีการเปลี่ยน Wallpaper ได้ด้วยจากของรางวัลกิจกรรมตรงนี้นั่นเองเนาะ และก็กิจต่อไปอันนี้ก็คือน่าสนใจไม่แพ้กันฮะกิจนี้จะคล้ายกันเลยกับทางด้านของ Simulate Universe ฮะซึ่งตรงนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยว่ากิจอันนี้ผมยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจฮะเพราะว่ามันเขียนว่าเป็นอีเวนต์อันนี้เนี่ยจะอยู่ถาวรหรือว่าอยู่แค่อีเวนต์เป็นระยะเวลาอันนี้คือไม่ชัวร์ฮะซึ่งตรงนี้เป็นรูปภาพของปกน้องเฮอร์ต้าด้วยก็แจกเป็นรางวัลทั่วไปฮะแจกเป็นที่ Lock of Relic ด้วยแจกเป็นพงเป็นเพชรทั่วไปแล้วก็ตรงนี้ gameplay เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากมีการทอยลูกเต๋ามีการเดินตรงนั้นมีมินิเกมแล้วก็มีการเลือก buff มีการเลือก path ด้วยผมมองว่าระบบตรงนี้ค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างเยอะและก็ลึกเหมือนกันอยากให้เป็นทางด้านของกิจกรรมถาวรเหมือนกันเนาะในส่วนของตรงนี้ฮะแล้วก็ตรงนี้มันมีทางด้านของ path ใหม่ด้วยน่าจะเกี่ยวกับการแพร่พันธุ์หรือว่าการขยายพันธุ์อะไรต่างๆฮะตรงนี้ในส่วนของ path ใหม่เนาะก็เราจะได้ path ใหม่เนี่ยไปเล่นใน Simulate ที่เราเล่นกันอยู่ในทุกวันนี้ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปกิจกรรมอันที่สามกันแล้วฮะอันนี้ก็คือเข้าใจง่ายเลยเราจะสามารถส่งคำขอฮะและก็เราเนี่ยจะได้ของรางวัลจากปกติเนี่ยมากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลยและเราฮะจะได้ตัวของเพชรด้วยถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นทางของเกมเกนชินฮะตรงนี้ก็คือคล้ายกันเลยเป็นการส่งออกสำรวจไปแล้วก็ได้รับของรางวัลเพิ่มเนาะแล้วก็มีตัวของเพชรด้วยซึ่งตรงนี้ก็เราใช้งานระบบนี้กันทุกวันอยู่แล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็ต่อไปกิจกรรมอันที่สี่แล้วกิจนี้เพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็คุ้นเคยกันดีฮะก็คือการคูณสองฮะเป็นประดับในทางด้านของ Simulate Universe จะคูณสองเท่าเหมือนเดิมเลยและก็จะมีการคูณสองเท่าพวกต้นไม้ฮะที่เราเนี่ยเอาไปฟาร์มของเอาไปอัพของกันด้วยก็เรียกว่ามีคูณสองทั้ง relic แล้วก็ของอัพกันไปเลยนั่นเองเนาะแล้วก็กิจสุดท้ายก็คือ login เจ็ดวันแจกสิบ roll ทองนั่นเองเนาะซึ่งตรงนี้น่าจะเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยต้น patch เลยนั่นเองนะฮะในส่วนกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมพาไปดูทางด้านของอัปเดตระบบอื่นๆกันบ้างดีกว่าฮะอันแรกเลยอันนี้ฮะรอกันมานานเหมือนกันก็คือการเพิ่มพลังบุกเบิกฮะจากตอนแรกเนี่ยเก็บได้แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเนาะปัจจุบันมีการขยายไปแล้วเป็นสองร้อยสี่สิบฮะเท่ากับว่าเราสามารถเก็บได้หนึ่งวันพอดีเราสามารถเข้าเกมมาฮะแค่วันละครั้งเพื่อเคลียร์หน้าของตัวพลังงานตรงนี้ได้แล้วฮะและก็ไม่ต้องห่วงเลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยลืมมันจะมีถังเก็บพลังงานส่วนเกินให้กับเราด้วยระบบตรงนี้เรียกได้ว่าดีมากๆเลยเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอันฮะมีการเพิ่มฟังก์ชันการปิดระบบฮะขอเป็นเพื่อนอย่างเช่นใครเนี่ยที่ไม่อยากให้มีการขอเพิ่มเพื่อนก็สามารถได้ปิดระบบตรงนี้ได้เช่นเดียวกันฮะแล้วก็มีการอัปเดตระบบแชทด้วยปัจจุบันนี้สามารถส่งอีโมจิหรือว่าสติกเกอร์ในแชทที่คุยกับเพื่อนได้แล้วนั่นเองเนาะแล้วการอัปเดตสุดท้ายครับเป็น World Tour อันนี้ทั่วไปฮะไม่น่าเกี่ยวกับเกมอะไรของเราอยู่แล้วเนาะคร่าวๆการอัปเดตทั้งหมดฮะ หนึ่งจุดสาม ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคผมนะก็จบไปแล้วสำหรับการสรุปไลฟ์แพทช์ หนึ่งจุดสาม ทั้งหมดเลยครบถ้วนในคลิปนี้ฮะ และก็อย่าลืมตรงนี้เขามีการแจกโค้ด สาม โค้ดด้วย โค้ดละ หนึ่งร้อย รวมกันแล้วฮะ เป็น สามร้อย เพชรฮะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ทางด้านปักหมุดคอมเมนต์ในคลิปนี้ เพื่อนๆก็สามารถเลื่อนลงไปกดก๊อปแล้วก็เอาไปใส่ในเกมได้เลยนั่นเองเนาะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ฮะในส่วนของคลิปนี้เหมือนเดิมใครมีข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะมาเพิ่มเติม อยากจะมาแก้ไข หรืออยากจะมาอัปเดตพูดคุยกันฮะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยทางด้านของคลิปนี้เนาะ คลิปนี้เหมือนเดิมฮะ รบกวนเพื่อนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย